มาซื้อน้ำแตงโมค่ะทุกคน แตงโมกาแฟ ค่ะ อุ้ยเกือบ อุ้ยเกือบอ่ะ <laughs> เอ้า โทษนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ได้แล้วค่ะ กลับบ้านกัน แม่ค้าก็สวยสวยนะ ยิ้มตลอดเลย <laughs> หนูอันนี้ให้ให้ให้พี่หน่อยลูก ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน กลับบ้านละ มาตลาดกันค่ะทุกคน มาซื้อของค่ะ เดี๋ยวรอคุณสายอยู่นะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ
ใจเหงาหากเขามันหวน ใจเหงาหากเขามันหวนให้สายนักควันเล่เลือนเล่ลองเล่ยาวยาวไล่สีของน้อง ของน้องละของน้องของน้องจะลงห้องไม่ส่งเสียง อยากลงเสียงหัวใจ
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน มากินขนมด้วยกันจ้า มาค่ะ มากินขนมด้วยกัน สามกระปุกเรียงกัน ไม่ธรรมดาค่ะ ตามด้วย น้ำแตงโม เย็นชื่นใจ สามกระปุกเลยทุกคน อันนี้ขนมปังไส้สับปะรด ขนมปังค่ะ กินกับชากาแฟโอวัลตินได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ขาไก่ค่ะ มาจ้าทุกคนกินแล้วนะ เยี่ยมมากค่ะ วันนี้ไปพังร้านเขาค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ